Tadano GR 250 N2 นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าก่อนก็จะเป็นสเปคขาไขว้ค่ะ ระบบเก็บจิ๊บอัตโนมัตินะคะ มีทุกอย่างครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจกมองหลังนะคะ กล้องระบบครบค่ะ ระบบเต็มไม่ได้มีปัญหาอะไร เดี๋ยวพาไปดูข้างในนิดนึง ข้างในรถนะคะ โอเคเดิมๆเลยค่ะ ระบบแอร์ต่างๆ เราก็จะเช็คให้เรียบร้อยค่ะ นี่อันนี้ก็คือภายในนะคะทุกท่าน ในส่วนของข้างล่างก็ยังมีความแบบเอวแบบเอวดีเอวไม่ได้แบบมีหลวมอะไรนะคะ เอวแน่นแน่นอนในส่วนสายต่างๆ ก็ไม่ได้มีผุอะไรค่ะ ช่วงล่างก็จะแห้งๆเนาะส่วนของยางของเขาเนี่ยก็ยังเดิมๆเหมือนกันมาจากญี่ปุ่น แต่เราก็จะเน้นที่ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม สายต่างๆ ไม่ได้มีผุอะไรค่ะ นี่ก็จะเป็นช่วงล่างข้างล่างต่างๆค่ะ อันนี้ก็เป็น control ข้างๆด้านข้างค่ะ